สวยหรูออปชั่นล้นๆเลยนะคะกับ Camry สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ ได้เป็นช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ เรียบร้อยแล้ว ออปชั่นเขาให้มาแบบครบๆเลย แถมมีหลังคาซันรูฟด้วย ใครหารถไว้ใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้าภายในคุมโทนสีดำเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ระบบความปลอดภัยก็จัดมาให้แบบล้นๆเลยนะคะ มีเตือนมุมอับสายตากันออกนอกเลน คือมีมาให้ครบเลย การลื่นไถลก็มีมาให้นะคะ ลูกค้าแนะนำเลยนะ ห้ามพลาดพวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start จอ Android Air Auto ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาด้วยนะคะ ลูกค้า หลังคาซันรูฟมีมาให้พร้อมเลยนะ เป็นเก๋งพรีเมียมอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยลูกค้าขารับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปรีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุม ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัทมีรถสวยๆหรูๆระดับผู้บริหารใช้งาน มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นตัว Camry สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเก้า ออปชั่นเขาให้มาแบบล้นๆเลยนะคะ แถมมีหลังคาซันรูฟเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ราคาค่าตัวเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายๆนะคะ ลูกค้าใครสนใจหารถไปใช้งาน แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยนะลูกค้า ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่างจังหวัดมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ได้เป็นช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ เรียบร้อยแล้ว รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าปรึกษาฟรีนะคะ ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาด แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย แปดกไก่พพาน แปดศูนย์เก้าสาม กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ได้เป็นรถสีบรอนซ์เงิน สีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีอย่างแน่นอนนะลูกค้า บอดี้เดิมๆโครงสร้างเดิมๆการันตีให้เลยนะคะ แถมมีบริการในส่วนของการตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ รับรองว่าได้รถสวยเกรด เอ ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ไฟหน้าของรถนะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิม ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เซ็นเซอร์กันชนด้านหน้ามีมาให้ สอง จุด สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจน ไม่มีลักยิ้มเลยนะ ส่วนตัวล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลาง ยางนะคะ คันนี้ได้เป็นยางขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ลูกค้า ยางนะคะก็เป็นยางปี ยี่สิบสาม ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดช่วงล่างเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มแน่นอนนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสี่ด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคันนี้สภาพสวยๆเลยกุญแจสำรองนะคะ มีมาให้ครบสองดอก เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันนะคะสำหรับภายในคันนี้คุมโทนสีดำออปชั่นให้มาแบบแน่นๆเลยนะคะ ดีไซน์มาให้สวยหรูนะ เป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานนะคะ ราคาร่วงจากป้ายแดงมาเกือบล้านนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้เปิดตัวป้ายแดง อยู่ประมาณล้านปลายๆเกือบสองล้านเลยนะคันนี้ แต่ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน ประมาณ หมื่นสามพันหกร้อย นะคะ คันนี้รายได้สองเท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆหรูๆคันนี้ได้เลยนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้สี่บาน มี Memory Set ในส่วนของเบาะคนขับได้ด้วยนะคะ ตั้งค่าเซตระดับเบาะคนขับได้นะคะ ได้ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction มี Cruise Control Paddle Shift มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ กันลื่นไถลก็มีมาให้แบบครบๆเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยเขาจัดมาให้แบบล้นๆเลยลูกค้ามีระบบเตือนมุมอับสายตาตรงกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน โล ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆเลยนะลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะนี่ไมล์แท้ไมล์เดิม ได้จอ Android ติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้ตัวกล้องถอยหลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วแสดงผลหน้าจอนะคะ แอร์ออโต้นะคะ ตัวแอร์เนี่ยปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะ wireless charge ก็มีมาให้เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้ครบเรียบร้อยแล้ว ดีไซน์ลายไม้มาให้หรูหราเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคันนี้ออปชั่นล้นๆเลยนะคะ ลูกค้านี่รองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto คือแบบใช้ได้ครบเลยนะคะ ลูกค้าห้ามพลาดเลยใครสนใจแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ แถมมีหลังคาซันรูฟนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะ ตัวหลังคานะคะ นี่หลังคาซันรูฟสวยๆหรูๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาด เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลูกค้าเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดหัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ใครสนใจหารถไปใช้งานอยู่แนะนำคันนี้ไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สวยหรูออปชั่นล้นๆเลยนะ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าห้ามพลาดเลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายมีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังก็มีมาให้ กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดม่านบังแดดด้านหลังก็มีมาให้นะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ส่วนตรงกระจกด้านข้างสองฝั่งลูกค้าก็ปรับขึ้นปรับลงเอาเองได้เลยนะคะ ในส่วนของม่านบังแดดนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันสันเหลี่ยมคมของตัวรถ มีเห็นชัดเจนไม่มีรอยยิ้มเลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ตรวจสอบเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยกับ Camry สองจุดห้า จี ปี สิบเก้า คันนี้รถหน่วยงานหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยลูกค้าขาดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุ จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะ ในส่วนของโลโก้ด้านหลังของรถเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี โคมไฟเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าว ไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สี่ จุดกันเลยทีเดียวกระจกหลังมีตัวไร้ฝ้ามาให้พร้อมเลย ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างนะคะ บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะ ไฟท้ายเดิมโรงงาน ไม่มีแตกไม่มีร้าว ตัวคานด้านในนะคะ ตรงๆเลยไม่มีรอยย่นไม่มีรอยชนนะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบ ซีลเดิมโรงงานนะคะ สีขาวไข่ไก่ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ลูกค้า การันตีโครงสร้างให้เลยนะ เดิมๆทั้งคัน ตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจเช็คสภาพให้ มีใบเซอร์ออกการันตีให้รับรองว่าได้รถสวยเกรด เอ ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะลูกค้า คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แล้วก็รถ Toyota นะคะ บอกเลยว่าอึดถึกทนนะ ใช้งานได้อีกยาวๆ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะ หัวน็อตซอกประตูเดิมไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนแผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะโฉมนี้ได้เป็นช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบ สองพันห้าร้อย ซีซี สองร้อยเก้า แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของ Toyota นะ ลูกค้าบอกเลยว่าอึดถึกทนนะคะ อะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ เครื่องยนต์เดิมนะ ลูกค้าไม่มีสั่น ไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้ามีโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้าให้นะคะ แล้วก็ตัวคานตรงๆนะคะ ไม่มีรอยคดรอยงอหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อเลย ไฟหน้าก็เดิมโลโก้มีเห็นชัดเจนนะคะ สติกเกอร์คำเตือนติดครบเลยนะ บอดี้เดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยรับรองว่าได้ไปใช้งานอีกยาวๆคุ้มค่าแน่นอนนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่ สติกเกอร์คำเตือนครบเลยนะคะ ซีลตรงๆไม่มีรอยย่นไม่มีรอยซ่อมนะ บอดี้เดิมๆนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน รถสวยคัดเกรด เอ มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับ Camry สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเก้า รถหน่วยงานหมดสัญญาประวัติศูนย์ออปชั่นล้นๆ หลังคาสลูปก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาค่าตัว เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย นะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะ หรือเงินเดือนประมาณ สองหมื่นแปดพัน ขึ้นไปเนี่ย ออกคนเดียวจบเลยนะคะ ลูกค้า ใครสนใจก็รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลย เบอร์โทร ศูนย์เเก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคา การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ก็ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ